สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เดชาฟาร์มนะครับวันนี้ก็จะพาทุกคนนะครับ มาชมลูกไก่กับลูกนกแรกเกิดกันครับมาอัปเดตกันนะครับลูกไก่บ้านกับลูกนกกระทานะครับ อันนี้เพิ่งเกิดเลยนะครับลูกนกกับลูกไก่นะครับ บางส่วนก็จะย้ายไปอยู่ ตู้อนุบาลไว้แล้วนะครับ ก็ชุดนี้ก็กำลังทยอยออกนะครับเพิ่งเก็บไข่นะครับเปลือกไข่ แล้วก็จะเหลืออีกชุดหนึ่งครับกำลังจะออกลูกไก่บ้านครับ ก็ชุดหนึ่งก็จะเป็นชุดนี้ครับชุดที่หลังครับชุดนี้เพิ่งเข้าได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะพาไปชม ลูกไก่บ้านกับลูกนกกัน ไปอนุบาลกันต่อ ครับจากที่อยู่ อีกชุดหนึ่งครับก็จะเป็นชุดนี้จะเป็นชุด ถ้าเทียบกับทั้งหมดก็ชุดนี้จะเป็นชุด2นะครับ นี่ครับ ชุด2นะครับลูกไก่บ้าน ชุดนี้ก็เกือบ 50-60 ตัวนะครับทยอยขายไปบ้างแล้วนะครับ ก็จะเป็นไก่งวงปนมาด้วยนะครับชุดนี้อายุ1 เดือนแล้วนะครับ ที่มัน เมื่อก่อนนั้นจะอยู่อีกตู้นึงครับตู้ข้างนอกนะครับจะเป็นตู้ไม้นะครับ ก็ให้อาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะพาไปชมอีกฝั่งหนึ่งครับอีกฝั่งหนึ่งก่อนหน้านี้ก็จะเป็นลูกไก่อีกชุดหนึ่งนะครับผมก็แยกออกไปแล้วอันนี้เอานกกระทามาแทนแล้วนะครับ คลิปก่อนนั้นก็ที่เอานกกระทาไว้อีกกล่องหนึ่ง พาชมกันนะครับ ชุดนี้ก็ติดจองไว้มั่งแล้วนะครับนกกระทา ก็เหลือจากการขายไข่เชื้อครับผมก็เอามาฟักไว้นะครับก็ทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับ สีขาวแล้วก็ลายเลยนะครับนกกระทาอันนี้ยังแยกเพศไม่ได้เลยนะครับ อายุก็จะได้ประมาณ10กว่าวัน15วันแล้วครับพี่15 ถึง 20วันละ ยังแยกเพศไม่ได้อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวผู้ครับเนี่ย <laughs> ดูจากคร่าวๆแล้วครับเนี่ย แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับเพศยังแยกไม่ชัดเลย ครับก็อาหารเหมือนเดิมนะครับอาหารไก่เนื้อแรกเกิดอยู่ครับจะเปลี่ยนเป็นอาหารนกไข่แล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราพาไปชม ลูกไก่กับลูกไก่แรกเกิดกันนะครับเพิ่งออกจากตู้ฟักเมื่อวานนะครับ พาไปชมนะครับ ครับก็ชุดนี้นี่ครับเพิ่งเอาออกจากตู้ฟักมานะครับประมาณ80ตัวนะครับลูกไก่ อันนี้จะเป็นไก่บ้านเลยครับ อันนี้แรกเกิดครับ เพิ่งออกนะครับเดี๋ยวว่าจะทำวัคซีนแล้วนะครับเย็นนี้ ลูกไก่แรกเกิด แข็งแรงครับเหมือนเดิมนะครับอาหารไก่เนื้อแรกเกิดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราพาไปชมรุ่น3กันครับ ภายในบริเวณข้างนอกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ห่านนะครับเสียงดังมากเลย นี่ครับอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้ครับรุ่น3ไปชมข้างในกันครับ นี่อันนี้จะเป็นรุ่น3นะครับ ชุดนี้ก็อยู่ประมาณ 50-60 ตัวได้นะครับเหลือจะขายเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับรุ่นต่อไปด้วยนะครับ นี่เพิ่งให้อาหารนี่อาหารก็จะเป็นพวกหยวกกล้วยครับแล้วก็ข้าวสุก ส่วนอาหาร เป็นอาหาร สำเร็จเลยก็จะเป็นอาหารไก่เนื้อนะครับ ไม่ใช่ครับอาหารไก่พื้นเมืองครับไก่บ้านนะครับ จะเป็นไก่งวงครับหลงมาอยู่ประมาณ 4-5 ตัวนะครับ แข็งแรงครับชุดนี้ก็จะกกไฟไว้ด้วยนะครับเปิดไว้ประมาณ200 วัตต์นะครับหลอดไฟหลอดนี้ แข็งแรงนะครับลูกไก่ ก็เสริมพวก กล้วยสุกมั่งมะละกอมั่งนะครับหญ้าหวานมั่งนะครับ ก็ไม่ให้เขาแก้เครียด เพราะว่าบางทีเขาร้อนกันเขาก็อาจจะจิกขนกันได้นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นนกกระทานะครับ อยากได้รุ่นไหนสอบถามได้นะครับเดี๋ยวพาไปชมอีกรุ่นหนึ่งครับไก่บ้าน ครับส่วนไก่บ้านก็จะเป็นชุดนี้จะเป็นชุดใหญ่เลยนะครับก็ ประมาณ50ตัวได้ครับเนี่ยครับชุดนี้ ที่เคยอัปเดตให้ทุกคนชมกันด้วยนะครับนี่ ก็จะปล่อยออกข้างนอกบ้างนะครับให้เขาคุ้ยเขี่ยกินบ้างนะครับเพราะว่าอยู่ข้างในอาจจะจิกกันได้ครับ ส่วนนี้จะเป็นอาหารเหมือนเดิมนะครับเพิ่งให้อาหารเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับ ชุดนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์รุ่นต่อไปนะครับ อยากได้รุ่นไหนก็สอบถามได้นะครับมีหลายรุ่นเลยนะครับไก่บ้าน ทั้งแรกเกิดทั้ง1เดือนแล้วก็2เดือนแล้วก็จะเป็นชุดนี้นะครับนี่ ทุกคนเห็น ไก่บ้าน ประมาณนี้คุยเขี่ยกันครับชอบครับเวลาคนเดินมา เข้าหาเลยนะครับ ช่วงนี้สภาพอากาศแปรปรวนก็รักษาไก่ด้วยนะครับพอดีก็ผมก็ผสมพวก ฟ้าทลายโจรมั่งครับแล้วก็พวกยารักษาด้วยนะครับป้องกันนะครับไม่ให้ ไก่ซึมนะครับช่วงนี้ไก่เป็นลูกได้ง่ายนะครับ นี่ครับอยากได้รุ่นไหนก็ทักแชทมาสอบถามนะครับผมจะทิ้งแบบว่าลิงก์ไว้ให้ด้วย จะทิ้งช่องทางการติดต่อให้ทุกคนด้วยนะครับ ก็ หรือจะทัก Facebook ได้นะครับเดชาบุตรดีนะครับแล้วก็ Facebook Fanpage นะครับเดชาฟาร์มสระบุรีนะครับหรือจะโทรเลยก็ได้ครับ 0982864013 นะครับ มีจำหน่ายทุกรุ่นนะครับไก่บ้านนะครับไก่พื้นเมือง นี่ครับ เลี้ยงเป็นแก้เหงานะครับเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะครับ ใครสนใจไข่เชื้อก็มีนะครับไข่เชื้อไก่บ้านก็มี นกกระทาก็สอบถามได้นะครับวันนี้มาอัปเดตให้ทุกคนชมกันนะครับสวัสดีครับ